เรื่องบ้านน่าอยู่ครับท่านผู้ชมฮะมาดูตามศาสตร์หลักฮวงจุ้ยกันหลายเรื่องที่ผมดูแล้วเออก็เอ๊ะเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นเอาห้องเก็บของก็มีฮวงจุ้ย
ครับ อ่า นี่วันนั้นใช่ไหม
เอองงเลยนะฮะวันนี้อาจารย์คฑาจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
<laughs> อ่า
ห้องน้ำต้องจัดให้ถูกหลักฮวงจุ้ยด้วยเช่นเดียวกัน
ห้องน้ำเนี่ยแหละคุณต้องมีฮวงจุ้ย
ใช่ ไม่งั้นไม่ออกนะฮะ
มันยังไงอ่ะชักโครกต้องหันทางอะไรยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออถ้าคุณมีปัญหาคุณลองไปปรับชักโครกดูอ่ะไม่รู้เดี๋ยวลองฟังข้อมูลจากอาจารย์คฑากันดูครับเรื่องบ้านน่าอยู่ครับ
โอ้โห น่าจะปรับยากนะ อ่ะ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ห้องน้ำที่ดีช่วยให้เงินทองไม่รั่วไหลได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปสอบถามอาจารย์คฑากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับสำหรับห้องน้ำที่ดีไม่ควรอยู่กลางบ้าน เพราะเป็นธาตุน้ำมีความหมายถึงความไม่มั่นคง ห้องน้ำที่ดีอันที่หนึ่งเลย
ค่ะ
จะต้องสะอาด ต้องมีความหมายถึงกลิ่นด้วย กลิ่นที่กระจายออกไปเนี่ยก็จะส่งผลถึงเรื่องของชื่อเสียงของคนในบ้านด้วย
อืม
อีกหนึ่งเลยก็คือห้องน้ำที่ดีเนี่ยน้ำไม่ถูกกับไฟ ก็ไม่ควรอยู่ติดกับห้องครัว แต่จริงๆแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์คือห้องน้ำก็เป็นแหล่งสะสมของอาจจะเชื้อโรค
ค่ะ
ความชื้น วิธีการง่ายๆ อย่าพยายามให้ผนังห้องน้ำกับห้องครัวเนี่ยติดกัน บางคนบอกโอ้ยบ้านเราเล็กหรือบ้านเราวางผังมาแบบนั้นไม่เป็นไร แต่หลีกเลี่ยงที่จะให้เตาไฟกับชักโครกเนี่ยอยู่ตรงกันในบนผนังเดียวกัน ก็จะส่งผลเนื่องจากน้ำกับไฟเนี่ยไม่ถูกกัน ก็ต้องระวังสุขภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับช่องท้อง ทางเดินอาหาร มีโอกาสเนี่ยควรจะปิดฝาชักโครก อย่าเปิดทิ้งไว้ แล้วก็ชักโครกเท่าที่จำเป็น อีกหนึ่งสิ่งเลยคือ พยายามที่จะไม่เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้
ค่ะ
ก็ได้สองอย่าง กลิ่นจะได้ไม่กระจาย สองก็คืออาจจะมีสัตว์หรือว่าอะไรที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วเราไม่รู้ด้วย ลักษณะของสีห้องน้ำที่พึงประสงค์ กดทับพลังไม่ดี เปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี โอ้ทายซิว่าสีอะไร
สีทอง
สีเขียว
อ๋อ
สีฟ้าน้ำเงินแล้วก็สีดำ
ค่ะ
อ่าส่วนสีทองพอใช้ได้ แต่สีที่ดีคือสีเขียว สีเขียวเป็นสีธาตุไม้ ห้องน้ำก็คือธาตุน้ำ น้ำกำเนิดไม้ เราจะสังเกตว่าต้นไม้เนี่ยแม้จะอยู่กับน้ำที่ดีหรือน้ำไม่ดีเนี่ย ต้นไม้ก็เติบโตได้
ค่ะ
คือเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ดูดน้ำขึ้นมาก็ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่ดีกับเขาได้ เพราะฉะนั้นสีเขียวที่บนพื้นห้องน้ำไม่ใช่เขียวของตะไคร่นะ
ค่ะ
แต่เป็นสีเขียวของพรมก็ดี กระเบื้องปูพื้นหรือพื้นห้องน้ำที่เป็นสีเขียวเข้มๆนะฮะ เป็นสีเขียวของใบไม้ เป็นสีเขียวของต้นไม้นะครับ หรือเป็นสีฟ้าน้ำเงินหรือดำ ก็ถือว่าเป็นสีที่กดทับพลังที่ไม่ดีได้ อยากสุขภาพดี และเงินทองไม่รั่วไหลนะครับ ห้องน้ำจะต้องมีลักษณะที่ดีตามหลักของฮวงจุ้ยครับ
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆในการดูแลห้องน้ำของเราให้เงินทองไม่รั่วไหล และยังมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เดินหน้าตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน จัดการให้ทุกการกู้ซื้อบ้านเป็นเรื่องง่ายๆ ด้วยสินเชื่อบ้าน Developer สำหรับลูกค้าที่ซื้อที่อยู่อาศัยภายใต้โครงการจัดสรรกับธนาคาร ผ่อนสบายสูงสุด สี่สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าสวัสดิการไม่มีเงินฝาก ดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สอง เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีปีที่สาม เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สี่ เป็นต้นไป เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับลูกค้ารายย่อย ดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สอง เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สาม เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สี่ เป็นต้นไป เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของวงเงินนิติกรรม ยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เว็บไซต์ธนาคาร หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และสามารถเพิ่มเพื่อน จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารของธนาคาร ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
นั่นคือเรื่องบ้านน่าอยู่นะครับแล้วก็ข่าวสารมาฝากกันจากธอส.นะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าก็มีหลายท่านโดยเฉพาะลูกค้าของธอส.ที่ได้รับผลกระทบทางด้านรายได้จากสถานการณ์โควิด
ครับ อืม
สิบเก้า เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทางธอส.ยังฝากออกประกาศสองมาตรการเร่งด่วน
อืม
เป็นการพักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ยนานสามเดือนนะครับเพื่อที่จะช่วยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด
อืม
สิบเก้า โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับขานรับนะครับนโยบายในการออกสองมาตรการเร่งด่วนเพื่อที่จะช่วยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบเป็นระยะเวลานานสามเดือนผ่านโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะมีมาตรการอะไรบ้างมาดูครับ
ครับ
ในการช่วยเหลือนะฮะมาตรการที่ สิบห้า พักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ยคือทั้งเงิน้
โอ
ต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเลยนะฮะ
ทั้งคู่เลยนะ
ทั้งคู่เลยเป็นระยะเวลาสามเดือนครับ
เอ อ ๆๆครับ
คือเริ่มตั้งแต่ระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ
โอเค
และไม่อยู่ระหว่างการประนอมหนี้หรือสถานะกฎหมายคือไม่ได้ประนอมหนี้มาก่อนหน้านี้อะไรยังไงอันนี้อยู่ในมาตรการนี้
อ๋อ โอเค อันนี้คือมาตรการที่ สิบห้า นะ
ที่ สิบห้า
ครับ
นะต่อไปครับอีกหนึ่งมาตรการคือมาตรการที่ สิบหก
อืม
พักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน
อืม
ระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
สำหรับลูกค้าที่มีสถานะ เอ็น พี แอล หรืออยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้
อ๋อ ก็คือดูแลทั้งสองกลุ่มเลย
ดูแลทั้งสองกลุ่มเลยใช่
อืม
สำหรับดอกเบี้ยที่พักชำระเป็นระยะเวลา สาม เดือนในระหว่างการใช้มาตรการที่ สิบห้า และ สิบหก
อืม
ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะทยอยชำระให้เสร็จสิ้นก่อนวันครบกำหนดสัญญากู้เงินหรือปิดบัญชีโดยธอส.จะเปิดให้ลูกค้านั้นลงทะเบียนครับแจ้งความประสงค์ในการเข้ามาตรการนี้ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะครับหรือ จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
แล้วก็จะต้องอัปโหลดหลักฐานยืนยันการได้รับผลกระทบทางรายได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน จี เอช บี All
อืม
หรือ จี เอช บี Buddy เพื่อที่จะให้ทางธนาคารได้มีการพิจารณาอย่างเช่นคือหลักฐานต่างๆเนี่ยอย่างเช่นสลิปเงินเดือน
ครับ
หนังสือรับรองจากหน่วยงานต้นสังกัดของคุณที่คุณทำงานอยู่หรืออาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับหรือว่า
อืม
statement เป็นต้นเนี่ยนะหลักฐานอะไรก็ตามนะที่เป็นการยืนยันว่าคุณมีผลกระทบทางด้านรายได้เนี่ยแหละครับนะก็อัปโหลดกันไปนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดตามข่าวสารของทางธนาคารได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์
อืม ครับ
call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
อืม ใครจะใช้สิทธิ์ทั้งมาตรการ สิบห้า และ สิบหก
อืมสิบหกด้วย
ต้องแจ้งไปที่แบงก์ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้าช่วงคนต้นแบบ เดี๋ยวมาดูชีวิตของคนนี้กันนะฮะ จากจุดที่เคยอยู่สูง วันหนึ่งล้มเหลวไปอยู่ต่ำสุดนะฮะ
อืม
ทำอย่างไรเขาสู้ยังไงถึงกลับมาประสบความสำเร็จได้ครับ